ว่ากูเดินใกล้จอมมันเดินกว่ามามาตาน้องอพี่คุ้มข้อไว้แล้วแหม่มันมาเลย เดี๋ยวเจ้าก๊อบก็จากจังน้น ทุกเรื่องเนี่ยแกตายใหญ่เลย คนมันไม่สติสตังมันไม่ดีผลกรรมมันจะชาติปางก่อน เธอจำไว้นะดาราวารินความโลภมันไม่ได้เคยส่งเสริมมนุษย์ความโลภทำลายมนุษย์มนุษย์ยิ่งอยากได้มากมันหมดไปเลยต้องได้มาด้วยคุณงามความดีด้วยมาด้วยบุญกุศลได้มาด้วยธรรมะเขาเรียกว่าสัมมาชีวะประกอบความเพียรพยายามนะไม่ใช่ได้มาอย่างนี้อ้าวนี่คำสั่งขององค์อมรินทราธิราชด้วยอำนาจสวรรค์ สอนเล่มนี้เป็นของ ดารา จำไว้ พระเทวดาค่ะนั่นแหละพระเทวดาสั่งมาเล่มนี้เป็นของวาริน เป็นไง โธ่เอ้ย สอนสองเล่มนี้ไม่ได้เจอกันนั่นพวกเธอทั้งสองก็ต้องไปปฏิบัติธรรมะเสื้อผ้าสกปรกทำยังไงตอบอาจารย์อยู่นี่เมื่อกี้ ซักฟอกค่ะซักฟอก จิตมีกิเลสทำไงวาริน ปฏิบัติธรรมะ รู้อยู่นี่ อะอะไรถ้าอย่างเบี้ยต้องบาทเจอทุกอย่างไม่ได้ครึ่งร่องกันเพื่อ ฮะ อะไรนะมีตั้งร่องบาทและและถึงเจอทุกอย่างได้ครึ่งร่องไม่ครบทำเพื่อ ฉันไม่รู้เทวดากาโบก็เพื่อนเลยไอ้ แม่ น้ำลายขึ้นมูกเลยกูฮันมึงอะกลัวว่าเทวดานั่น ไปว่าก็โบพลือกูตอบไม่ถูกอะ อย่างตั้งร่องบ้านซื้อยาไม่ได้ครึ่งซองก็เพื่อนแหละ ใช้คำตามให้นี่แกตอบไม่ถูก ฉันขี้เกียจไปยุ่งกับเธอนายเปียกอะ ยุ่งจริงนั่นนะอาจารย์นี่มีเมตตาจิตคนดีคนโง่คนไม่สมประกอบก็เลี้ยงได้ทั้งนั้น เป็นไงกันนี่ใครผิดใครถูกหนูผิดค่ะ พระเทวดาขาแสงสว่างของความมีเหตุผลเกิดขึ้นแล้ว ความอยากได้ตัวเดียววาริน พี่เสียใจนะน้องที่พี่ไปพูดคำนี้พี่ไม่ถือหรอกที่น้องว่าพี่ โทพี่ดารา น้องวารินนี่ควรจะได้รับโทษอันสูงสุด น้องวารินดื้อพี่ ไม่น้องวาริน มันเป็นกรรมของเราทั้งคู่นะแต่ช่วยเตี้ยงไรกันหัวรอดผ่อนมัดแล้ว เนี่ยคนเราเมื่อคิดแล้วเพื่อนตีแล้วแม่กูกับพ่อกูเตี้ยงแล้วก็ตีกัน ตีกันแกตายพอจัดแม่ดังเปรี้ยเลยปลัดล้างเลย แม่ลงมาตึกร้องบอกช่วยกันลูกเออเปรี้ยเออพอมึงจัดกูแล้วกูเกลียดแม่มันจัดแม่กูกูก็จัดแม่มันมั่งก้อยพอนะแล้วก้อยแม่มันยานั่งหยดมากอยู่คุณเรือกูจัดเปรี้ยก็เลย อย่าว่าแล้วจัดกูใจกว่าโลกมึงจัดแม่กูมันแน่ ไม่ไม่ต้องไหวก็เลยกูจัดยาตุ้งเลย ปลัดเลยเจียนตุ้งเลย พอเล่นมากูทำไทยรอบกู ทำไทยรอบกูทัดแล้วก้าวไปถึงเปรี้ยก้าวกันนี้พันเพื่อเรา กูเวลาแคบๆเลยหลังที่นึกไม่ทันแม่มยัด แล้วมันเรื่องอะไรต้องโกหกด้วยอ่ะ พูดเรื่อยๆไปนี่แต่ว่ามันจริงไม่ทันมันนั้นเนี่ย คือเรื่องนี้มันจริงเหมือนกันแต่จริงในอนาคตตอนแล้ว น้ำตามันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรแต่สำนึกสวรรค์ก็ชมเชยแล้วนะคนเราทำผิดสำนึกผิดบัณฑิตยอมรับไปขออภัยท่านอาจารย์แล้วไปปฏิบัติธรรมะซะคนมีบุญจะได้มาช่วยทีหลัง ค่ะขอบคุณสวรรค์ที่ยังเมตตา อาจารย์ค่ะต่อไปนี้หนูจะไม่ทำผิดอีกแล้วพี่เปียกพี่บุญแก้วต้องลาก่อนค่ะ นี่แหละคนเราก็ว่าแล้วไม่พินิจพิจารณานายเปียกนายบุญแก้วคำนี้ พวกเธอทั้งสองก็รับโทษด้วยโอ้พระเทวดาครับผมไม่ผิดผิด ผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยความผิดมนุษย์นี่ต้องพินิจพิจารณาเดี๋ยวช่วยอาจารย์ก่อน อาจารย์กลืนท่านอาจารย์ กลืนกลืน <coughs> ลงมาก็ลุงเออไม่รู้ลงปลื้มพอแล่มยางแล้วมั้งแล้วลงนักนะ ท่านอาจารย์เออ เออ โอ้ นมัสการนะธรรมะ ของพระ เอ่อ ศาสดาเจริญพรและผู้บริสุทธิ์แม้เทวดามาเลยวันนี้นั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาช่วยคนดีคนชั่วดาราวารินมีกิเลสตัณหาสวรรค์ลงโทษไปแล้วอาจารย์เออมันคอยไปดีคือเรียกอะขอบคุณสวรรค์และไม่เป็นไร <coughs> คราวนี้พวกเธอทั้งสองนี่ก็เหมือนกันต้องรับโทษ โทษนั้นผมไม่ปฏิเสธกับ แต่ข้อความกรุณาว่าพอเทวดาช่วยคราวสักนิดว่าผมผิดตรงไหนกับผมเจตนาดีโดยสังคมโดยแท้นั่นแหละให้ความเจตนาดีแต่มันเป็นความผิด นายบุญแก้วบอกว่าสอนให้ดาราใช่ไหมครับผมเว้นว่าน้องดาราเป็นพี่ครับควรจะได้สอนเป็นพี่เป็นน้องมันอยู่ที่ใจยอมรับของเขา พี่หรือน้องก็ทำความดีได้เหมือนกันแหละนายเปียกบอกไอ้น้องเธอบอกไอ้พี่เป็นการยั่วยุไอ้เด็กมันสู้กัน คนเราเฉยจ้ะสิเธอดูดิปากมันมีปากเดียวนี่ คนจะเงียบไปมาก นี่พูดได้ทั้งวันดีมั่งผิดมั่งถูกมั่ง ตามีทั้งสองดวงแต่มันดูอย่างเดียวเมื่อจมูกมีทั้งสองรูหายใจอย่างเดียวหายใจพลื้อจูบกัน ไม่ใช่ตาแต่หายใจมูกกันจูบกัน โบเป็นนี่ นี่ตะลันบอกแดงกับกูวันนี้กูชอบแม็ดอาย ไม่รู้เป็นโต๊ะตึงไหนแล้วก็ลงโต๊ะอย่างนี้เอาทำใจกูเลย ทีนี้นายเปียกกับนายคุณแก้วนี่โทษเบาหน่อยนะสวรรค์อนุญาตให้เลือกได้เลือกในการทำดี คนเราการสร้างความดีก็คือช่วยเหลือสังคมถูกไหมโทษกับ นับแต่วันพรุ่งนี้นายพูนแก้วอยากเป็นอะไรนายเปียกอยากเป็นอะไรสวรรค์จะมีนิมิตหมายให้เป็นสิ่งนั้นแต่ไปช่วยเหลือคนดีจะไปเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ไปเป็นสัตว์จะไปเป็นสิ่งของให้เขาได้ใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นนะ โอ้หมายถึงว่าไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเห็นใจไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ว่างใจน้องเปียก ใจมันเราจักปีเปียกเราไปช่วยมนุษย์ประวัติไป ถ้าพูดแดกโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละรู้การทำไรก็คิดแต่ก้อนต่อทำ นับแต่วันพรุ่งนี้นายพูนแก้วอยากเป็นอะไรนายเปียกอยากเป็นอะไรสวรรค์จะมีนิมิตหมายให้เป็นสิ่งนั้นแต่ไปช่วยเหลือคนดีจะไปเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ไปเป็นสัตว์จะไปเป็นสิ่งของให้เขาได้ใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นนะโอ้หมายถึงว่าไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเห็นใจไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ว่างใจน้องเปียก ใจมันเราจักปีเปียกเราไปช่วยมนุษย์ประวัติไป ถ้าพูดแดกโดย ไม่รู้ตัวนั่นแหละลูกการทำไรก็คิดแต่ก้อนต่อทำครับผมยอมรับผิดจริงแต่นั้น นายบุญแก้วอยากเป็นอะไรก็บอกมานะ นับแต่วันพรุ่งนี้จะได้ไปรับใช้มนุษย์เขา ครับพระปนานปเทวดาครับผมก็ เป็นอะไรดีอ๋อก็เป็นมีดพระดีว่าครับเป็นมีดพระครับ เป็นมีดพระเหรอครับทำไมคือพี่น้องได้ตั้งจ้วนยางแกได้เบิกหน้าแล้วนะครับคนกระตกเดือนสี่ปีนี้จะไหวตัดกันก้อนเวลามันก่อนตึงเดือนนกคณีจ้วนอย่างรอกกลัวงูปลากลัวงูบองล่ากลัวพวกหัวมันนี่ไปจีประโยชน์ทำโทษยางมันนี่ให้ลูกเจ้านอนกอดอยู่ใต้ปลอกกับผมให้ตั้งให้เจียนเจียนเป็นมีดพระเออมองดูความเรียบร้อยให้มนุษย์ได้ประกอบอาชีพและความปลอดภัยกับดีสวรรค์ยอมรับนับแต่วันพรุ่งนี้ตอนเช้านายบุญแก้วจะได้เป็นมีดพระนะกับแม่เอ้ยเป็นความกรุณาน้องเปียกผีเรื่องเป็นมีดพระแล้วเราอย่าแยกกันน้อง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 เปียกเป็นดำนะน้องนะ นะจะได้ประโยชน์กับผีหลวง มึงเป็นอะไรวะ <coughs> มีดพระ ตายแล้ว กิดพลูได้เป็นมีดพระแล้วนะ ก็ได้ตั้งจวน ไม่ดี มึงอย่าลืมมีดพระว่างที่ตั้งมันหลับแล้วตู้กระวินแล้วร้อนตายเหี้ยมึง ตู้ไปตู้มาตู้ไปตู้มาตู้จนเล็กบางดูมึงคิดแล้วแล้วมึงปริ้นเม็ดตั้งแต่หัวตึงตีนน่ะ คันนี้มีดพระมึงลองคิดแล้วนะ ถ้าไปเป็นมีดพระครูแล้วตายพ้นนะ ครูเราวันเสาร์อาทิตย์โรงเรียนหยุดแล้วมันนี่แหละมวยมันนี่แหละตัวทัดคันนี้เมียกู้ไปตั้งชวน ใครไม่ไปก็เกรงใจเมียใครไปก็ก้องใจมวยกันนี่โบกับเมียไม่รู้ ทำเรือช่วยปลามันตึงตอกดำในตอกกูกันให้รู้มึงแน่นมันนะกูกัน ตอกไรทำแดกเมียนะ อันนี้พวกครูพวกราชการนี่ไม่ใช่มันจำนานอย่างการตั้งชวนตั้งป้าเม่นเวลาลับมีดกี่การไปตักน้ำลับอีแดงแล้วขึ้นควันตายมึงว่าเหลือออกไฟแมนตายจริงแล้วกูกัน มองเห็นบนอันตรายบนมีดบนมีดอินบนมีดไม้ไม้น้ำแล้วกูกันนั้น นี่ไปเป็นผู้มีดพระหรอ คันนี้พวกตั้งป้าตั้งนานๆต่อตั้งกันดีไอ้คนยอตั้งริมเดินเนี่ย ว่าคนบ้านไปบ้านมาไปงานรับมั่งไปงานแต่งงานมั่งว่า ขยันหน้าวันนี้ตั้งแต่เช้าว่า คันนี้เอิดเลยเอิดแหละคนนี้ก็ยอควันไม่ใจแหละน้อยลงบนลวดน้ำแน่นไม่ได้มึงนะนี่ ทุกเรื่องเลยจริงวันนี้เออแล้วไรจริงกันนี้ถ้าวันไหนไหวบ้านแล้วพอนุ่นทุกกันนี้ลูกมันเจียงนุ่นพอเจียงนุ่นกันนี้มึงกิดแล้วแต่ลูกเด็กเจียงนุ่นไม่ใช่จุบน้ำควันบึ้มก็ไปนุ่นมันได้กินแต่ย่างติดมีดปลาเปลี่ยนตายไรมึงกันนี้ตายโอ้ไงตาบอดอย่างนุ่นนุ่มมดเลยโอ้มันนักถูกจริงจริงหนู มันมองกันปรับปดเลยอู้แล้วลำบากคนรังเกียจได้เรื่องมีดติดอย่างนุ่นนะไม่อะเลือด ก็ยืมไปไหนได้ถึงกันเลยอะเชื่อกูนะ อันนี้ว่าคนตอกตอกทางอย่างแล้วเห็นไหมว่าตาก็ไม่ใช่ของอะไรก็ต้อยกันสั้นปลาและก้าวติดตายดนตายมึงหมดแล้วพอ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 ปิดแล้วจึงกูไป ไปเลือกปลูนมิตรปลาหรอ